ผมไลฟ์อยู่นะครับ
ย่างกินไม่อร่อย ต้องไต่เขามากินถึงจะอร่อย
มา เห็นไหมครับนี่ อันนี้เป็น เกษตรขั้นบันไดนะครับ
ไม่ได้ลวกแบบนี้มันแบบว่า มีสองเลนอะ มันเชื่อมเขาไม่ใช่แบบไต่
มามาดูมาดูสวยมาก
เนี่ย
ขออนุญาตขยับนิดนึงโอเค ครับ สวัสดีวันเสาร์ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย ไม่ได้มาก็ให้ดูวิวก็ยังดีอะ บอกให้ดูวิวแล้วไปดูรองเท้าทำไม ไม่เป็นไร อ่ะกลับมา ดูต่อฮะ <laughs> กลับมาดูต่อนะครับสวัสดีทุกคนฮะหลังจากลงไปดู พรมปูพื้นที่รถ ตกไปแล้ว บรรยากาศดีมาก ขอคนละสักสิบแชร์ฮะ
ตรงไหนไม่รู้
ตอนนี้เรากำลังจะไปดอยแม่สลองนะครับ ดีๆนะครับ ใจเย็นๆถ้าใจเย็นๆครับ
เกรงใจกันนั่งนะโชเฟอร์
ไม่ไม่ไม่มันต้องมันต้องใช้กำลังครับ มันต้องใช้กำลังครับ ใจเย็นๆนะครับ
เราต้องดัน
มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะครับคันนี้
ใหญ่ไปกว่าพี่
กำลังไปดอยแม่
ระวังนะนะหมู
มาครับฝั่งนู้นดู ขอคนละห้าแชร์มาลุ้นกัน เฮ้ย มามามา ขอคนละสองแชร์ หกร้อยแปดสิบห้าคนสวัสดีวันเสาร์
แม่ตกเก้าอี้ เนี่ยดูสิต้องล็อกตัวเองไว้เลย
สวัสดีทุกท่านนะครับ มาเร็ว เชียงรายครับเชียงรายธรรมชาติล้วนๆครับ เราจะตีโค้งอีกรอบ ดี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 อย่าขวัญอ่อนเราไม่ใช่ประยุทธ์ เดินดีๆอย่าหกล้ม <laughs> มาระวัง เบาๆไม่มีอะไรอันนี้ ตอนนี้กำลังขึ้นดอยแม่สลองกันอยู่นะครับหลังจากเราไปดอยตุงมา ธรรมชาติอันสวยงามคุณดู อยู่แต่กรุงเทพไม่ได้แล้ว ขึ้นเหนือมาเที่ยวกันเลยนะครับ สวยมาก สนับสนุนการท่องเที่ยวภาคเหนือนะครับ วัยรุ่นยาวไป <laughs> เขาบอก อ้าว ลุ้นครับโค้งนี้ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ เราจะเรียกว่าโค้ง พันปีเพราะรวมอายุแล้วเกินพัน เออมาแล้ว เร็ว
หลับตาหลับตาเวียนหัว
หลับทำไม เกิดมาต้องได้ดู
นะ
<laughs> มาเลยครับสวัสดีทุกท่านครับ อ่าสวยไหม
อืม
อากาศครึมๆนะครับกำลังดีแปดร้อยสามสิบสองคนช่วยแชร์หน่อยดิ
ไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่ง
เนี่ยไล่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่าดู
ไร้ชาขั้นบันได
ไล่ชาขั้นบันไดเมื่อวานเราก็ไปมาแล้วไล่ชา ดูดูดู
ไร้ชาร้อยเมตร กริดวิว
ถูก Facebook ถูกปิดกั้นจะจะหมดละ เดี๋ยวกำลังจะเปิดเฟซใหม่นะครับ แล้วทิ้งเฟซนี้ไปเลย follower ล้านกว่าคน เดี๋ยวเปิดเฟซใหม่ กำลังบอกลูกน้องให้เปิดละ ใครเห็นด้วยกดหัวใจมา เพราะว่าเจอคนทุกที่เลยเขาบอกว่าไม่เห็นคุณณวัฒน์ไลฟ์ ไม่เห็นคุณณวัฒน์โพสต์อะไรเลยสักวันเดียวมาสามเดือนสองเดือนโอ้ Facebook เอ้ย
หาไม่ค่อยเจอต้องกดชื่อแล้วก็หา
ไม่ได้กด กดไลค์มันก็ไม่ไม่เตือนไง
ใช่ใช่มันไม่เตือนจริง
พอมันไม่เตือนคนก็ไม่ได้ดู
เพราะมันขึ้นไงมันต้องแบบเด้ง
คนก็ไม่ได้เห็น นะฮะ
นั่นน่ะมันถอยไง
คนติดตามอยู่ตลอดก็ไม่ไม่
คนติดตามอยู่ตลอดแต่ก็ไม่เห็นว่าเราโพสต์
ใช่ใช่
ก็ไม่เห็นว่าเราไลฟ์ อันอันนี้คือความผิดพลาดนะครับ Facebook จะเสียโอกาสอย่างเยอะ เนี่ยผมพูดไปเนี่ยเขาฟังอยู่นะ เพราะว่ามันถอดรหัส ทุกภาษา
อ๋อ
เก้าร้อยสามคน ยินดีต้อนรับเจ้าสวยมากนะเจ้าคุณสมิธ
ร้อยแป๊บเดียว
คุณสมิธมิสแกรนด์สมุทรสาคร
คนไทยไม่ว่างงาน
แวะมาตอนดอยช้างด้วยดอยช้างอยู่ไหนพี่
ว่างหรอกก็ไม่
อำเภอแม่สรวยครับ
แบบ
อำเภอแม่สวย
แม่บ้านไม่ทำอะไร
<coughs> แปดร้อยหกสิบหกคนแค่นั้นเอง แอวเมืองเหนือสบายอกสบายใจ นะฮะ
สวัสดีเจ้า
ไม่ต้องไปทะเลาะกับใครนะครับขึ้นเหนือครับขึ้นเหนือ เฮ้ยเราตั้งเพจใหม่ ถ้าผมตั้งเพจใหม่จะชื่อว่าเพจอะไรครับ ช่วยกันเขียนมานิดนึงนะครับ เพจอะไรดีครับ เพจอะไรดี จะตั้งชื่อเพจว่าเพจอะไร สั่งเซรั่มได้ไหมได้สิคุณแหมเรื่องทำมาหากินทำไมจะสั่งไม่ได้ อ่ะใครจะสั่งเซรั่มพิมพ์เก้าร้อยเก้าสิบเก้ามา ให้ face serum ห้าหลอดพิมพ์มา แอดมินอยู่ไหมแอดมิน แอดมินไม่อยู่ด้วย ไม่ได้บอกแอดมิน แอดมินอยู่ไหมครับแอดมิน ใครช่วยทักแอดมินหน่อย ไกลมากค่ะไปมาแล้วเหรอเพิ่งรู้ แอดมินอยู่ไหมครับแอดมินอยู่ไหมครับ
มีต้นคริสต์มาส
แอดมินตื่นหรือยัง
สงสัยที่นี่มีตลอด
แอดมินไปเที่ยวไหนมาแอดมินอยู่ไหม เร็วใครช่วยทักแอดมินหน่อยนะครับใครดูอยู่ช่วยโทรบอกแอดมินด้วย
ไอ้สารเลว
โอ้ยข้างหน้า
ข้าวแดง
ชันมาก ลุ้น
เฮ้ยตรงนี้เด้อตรงนี้สูงที่สุดเลยไหมโจ๊กเกอร์
หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง
มีที่ชันที่สุด
เตรียมตัว โค้ง แอดมินอยู่ไหมครับ
อย่า แล้ว ดัน
อ่าอยู่ อ้าวใครจะสั่ง face serum เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทห้าหลอดพิมพ์มา เร็วๆกำลังจะขึ้นดอยระวังราคาขึ้น ให้ซื้อตั้งแต่ถูกๆตีนดอยนี่ พิมพ์มาเลยนะครับเก้าเก้าเก้าไหนใครจะซื้อ เร็วๆใครจะซื้อพิมพ์มาสิ ใครคุยนะขี้คุยเมื่อกี้เนี้ยฮะยังไง เร็วๆโอกาสทองนะซื้อบนดอยขอให้ถูกหวย เก้าเก้าเก้า เก้า ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเฟสเซรั่มห้าหลอดส่งฟรี มาเที่ยวเชิงด้วยโอกาสหน้าโอกาสหน้า <coughs> ใครอยากมาเที่ยวกับเราได้ใครอยากมาเที่ยวเชียงใหม่เอ้ยเชียงราย ใครอยากมาเที่ยวเชียงรายเร็วเราจะมาอีกครั้งหนึ่งวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง พฤศจิกายน ใครอยากมากดหนึ่ง อยากได้กาแฟค่ะ คนซื้อของจะแปลกนะ เวลาขายไอ้นี่จะอยากได้ไอ้นั่น <laughs> อ่ะกาแฟพิมพ์มาแปดร้อยห้าสิบให้สิบกล่อง ใครอยากไปเชียงรายบ้าง คิดถึงบ้านจางสวยเนาะ แชร์กันเร็ว ถ้าไม่แชร์เดี๋ยวจะปิดอุ้ย ใครอยากมาเชียงรายกับผม สิบ สิบเอ็ด สิบสองมา พิมพ์มาเลยเก้าร้อยเก้า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยถึงแล้วดอยแม่สลองเหรอ
ไม่สะดวก
<coughs> เร็ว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  ซื้อทัวร์บนดอยแม่สลองขอให้ขอให้ชีวิตสูงส่ง พิมพ์มาเลยหม่อม เก้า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 สี่ตัว เอฟมาเลย เร็วๆเนี่ยฝนตกน้อยๆบรรยากาศดีมากตกตกหายหายมาเที่ยวฝางด้วยนะเจ้า อืมมันฝางแล้วจะไปยังไงล่ะ
ปรับไปปรับมา
มัน เก้าสี่เก้าสี่ตัว อย่าแกล้งกันสิอ๋ออันอันนี้เก้าเก้าเก้าสามตัวได้เฟสเซรั่ม ใครจะซื้อเฟสเซรั่มพิมพ์เก้าสามตัวเร็วๆเร็วๆ เร็วๆ ใครจะมาเชียงรายพิมพ์เก้าสี่ตัว เก้าสี่ตัวคือจ่ายเงินนะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผมจะกลับมาอีกทีหนึ่ง วันที่สิบ สิบเอ็ดและสิบสอง พฤศจิกายนเร็วๆ
ฮัลโหล
ใครจะมาเป็นเพื่อนผม
ค่ะ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ใช่ค่ะ
หาเพื่อนมาด้วยคนหนึ่งนะ จะได้นอนด้วยกัน
ค่ะ
นะจ๊ะ
ค่ะ ความความความ
เร็ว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 ไปเมืองก็ตกเยอะมากในเมืองก็ตกเยอะเหรอเขาบอกในเมืองตกเยอะมาก ในเมืองตกเยอะมาก อ้าวใครจะเอาอะไร อยากได้อะไรถูกๆเขาบอก อะไรดีอะถูกๆ <laughs> ผมก็ไม่รู้อะไรจะถูกละ อ้าวเอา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 แก้ฝ้าไหม อ่ะให้ยี่สิบหลอด ส่งฟรีนะพิมพ์มาห้าร้อยห้าสิบห้าบาท ในรถเนี่ยซื้ออื้อเลย
ว่าเต็มเลย
<laughs> อ่ะใครมีฝ้ากระจุดด่างดำ number one เลย อ่าพี่โก้เก้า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 ขอบพระคุณนะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คือหนึ่งคนนะ ไปหาเพื่อนมาอีกคนหนึ่ง นะครับจ่ายเพิ่มนะไม่ใช่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สองคนนะ ผมมาด้วยแบบเนี้ยมาด้วยกันเร็วๆ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คิดถึงพี่ณวัฒน์ขอบคุณนะครับพิมพ์มาเร็วๆอย่าช้าอย่าช้า นี่คุณดูสิสวิตเซอร์แลนด์อาย อาย ไม่ไปแล้วขึ้นเหนือกันให้หมดอุ้ยสวยจังเลยอะ พี่เขามีบ้านขายอยู่บนป่ะ จริงๆคุณดู โอ้โห บอกตรงๆน่าจะ sandbox แม่สลองนะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว ดอยผาตั้งก็สวยจริงเหรอโอเคต่อไปนี้ขึ้นเหนือนะเจ้า
สลองล่า
สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ แล้วสวัสดี ใครจะไปด้วยกันใครจะมาด้วยกัน พิมพ์ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สวยมาก เร็วๆนอนโรงแรมสบายๆไปกับเครื่องบิน เร็วไม่มีใครเป็นเพื่อนผมเลยเหรอ พิมพ์มารัวๆสิ <coughs> พิมพ์มาเลยเก้าสี่ตัว
ถึงแล้วเหรอเนี่ย
อ่ะแก้ฝ้าว่าไงแก้ฝ้าห้าห้าห้า ให้ให้นิดเดียวนะจะหมดแล้วนะ พิมพ์มาเร็วๆห้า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 อายเขาคุณช่อทิพย์อย่าห้าหลายตัว <laughs> ถึงแล้วเหรอ
ที่วังพุตาน
เนี่ยวังพุตาน
ร้านอาหาร
อีต้องกินข้าวแล้วเรามากินอาหารกันก่อนเราค่อยขึ้นข้างบน
ใช่กินที่นี่
พิมพ์มาเร็ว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 
แต่ต้องสั่ง
ข้างหลังนะฮะวังพุตานพี่
บ้านหอมหวน
จะ โอเค ที่ไหนคะเมืองไทยสวยมากเนี่ยสุดแล้ว สุดสุด
บ้านหอมหวน
สวยจริงๆสวยจริงๆครับไม่ได้อิงนี่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใครอยากมาเที่ยวกับผมผมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองพฤศจิกายน
ตามกันมาหมดเลย
พักโรงแรมห้าดาวริเวอรีนะครับ โปรแกรมสนุกสนุก เที่ยวแบบสไตล์ผู้ดีผู้ดี เที่ยวไปขี้เกียจไป
นอนหรูอยู่สบาย
กินหรูอยู่สบาย
<laughs> กินหรูอยู่สบายเพราะผมมาด้วย เดี๋ยวเรามื้อนี้เราจะกินอาหารจีนยูนาน นะฮะพิมพ์มาเลย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ใครมี
อาหารจีนยูนานนะครับคุณ
ไม้ดอก
ยูนาน พิมพ์มาเร็วๆจะปิดไลฟ์แล้ว
ตั้งแต่เช้ามาใช้สองอันแล้ว
ขออีกหนึ่งคนนะ คุณสาวเลอร์
ไหน
นะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต่อหนึ่งคนนะครับ
แป๊บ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 
เห็นหรือเปล่าพี่พอ
ใครจะมากับผมมาเลย
อ้าว
นะฮะแต่โรงแรมต้องนอนห้องละสองคนนะครับไปชวนเพื่อนมาเพิ่มอีกคนหนึ่งด้วย
กระปะ
คุณมาลี
กระป๊บกระปั๊บ
แล้วผมจะพามาที่นี่เลย
ที่ตัวเองกระป๊บกระปั๊บไม่พูดนะ
นะฮะสิบ สิบเอ็ด สิบสองพฤศจิกายนนะครับทริปนี้ไปไหนคุณทริปนั้นทริปนี้ไปไหนคุณก็ได้ไปเหมือนกัน
เอามาตั้งเยอะไปหยิบมา
นอนที่เดียวกัน นะฮะผมจัดก็ หมดเนื้อหมดตัวแล้วตอนนี้ จริงๆอ่ะ เพิ่งรู้นะครับคุณผู้ชมรู้ว่าโรงแรมคนเยอะมากเนาะ <laughs> โรงแรมรู้ว่าโรงแรมที่เรานอนอ่ะคนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มห้องทุกห้อง
หรอ
โคตรดีใจแทนชาวเชียงรายและชาวเหนือดีใจมาก
อืม อืม
ไม่ต้องไปแล้ว
ใช่อ่ะ
ทะเล <laughs> ไม่เอาคุณณวัฒน์
คุณไปเที่ยวแล้วภูเก็ตนะ
เออเอาตายคุณป้าคนนี้พูดนะฮะ <laughs> คุณพี่ก็พูดนะฮะ
ยอมไม่
พิมพ์มาเลย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าพัน ถึงแล้ว ฝนตกไหมพี่ ฝนไม่ตกนะจ๊ะ
ไม่ตกนะ
ถ้าฝนไม่ตกเราก็คอนติเนียไปเลย
อาจจะว่า
พิมพ์มาก่อน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ด่วนเลย ใช้มือถือนะวันนี้ ฝนไม่ตก ฝนไม่ตก หนีทันฮะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน ชวนชวนคนมาเที่ยวเชียงราย ชวนคนมาเที่ยวเหนือ ไหนๆก็ไหนๆละ เห็นไหมเห็นไหมสวยจะถ่ายได้นะ อย่าลืมมานะเนี่ยเดี๋ยวจะกินข้าว มันน่ารักมากเลยเนาะ ทำไมแบบเพิ่งรู้ว่าว่า เหนือมันแบบ น้ำใจงามอาหารดีใช่ไหม ดูสิ ใครอยากมาด้วยพิมพ์มาเร็ว เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นี่นี่นี่ เราจะกินอาหารจีนกันวันนี้ เป็นจีนแบบยูนานนะครับเราไปที่ไหนเราจะกินอาหารโลคอล เร็วเร็วเร็ว นี่ของขายท้องถิ่น ชาเขียวอูหลง อุ๊ยหม้อ หมาล่า หมาล่าหมาล่า หมาล่า อุ้ยหม้อ อยากได้มากเลยหม้อเนี่ย โอ้ my god ใครอยากได้หม้อนี้กดหนึ่ง หุยหนักอึ้งเลยอะหม้อเหล็ก สไตล์ยูนานนะครับ สไตล์ยูนานสไตล์ยูนาน ใครอยากไปพิมพ์ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เร็ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง พิมพ์มาพิมพ์มา อรุณี พิมพ์มาเลยนะครับด่วนเลยนะ ด่วนที่สุดในสามโลก ใครอยากมาพิมพ์มา ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับพิมพ์มารัวๆพิมพ์มารัวๆราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มากับผมนะผมว่าง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ผมจะพามาด้วยตัวเองนี่ อันนี้ไงอ๋อ ดอกไม้ลาเวนเดอร์ นี่ อุ้ยน่านะ น่าซื้อมากเลยอะอะไรก็น่าซื้อไปหมดเลย พิมพ์มาดิพิมพ์มา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพิมพ์มาหุ้ยดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวซื้อของดีกว่า โอ้โห ว้าว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง พิมพ์มาด่วนเลยนะครับ อยากไปต้องได้ไปนะครับอยากมาต้องได้มา อยากมาต้องได้มานะครับใครจะมาพิมพ์ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วโอนเงินทันที เลขที่บัญชีอยู่ข้างล่างนะครับ ราคาต่อคนนะครับ โรงแรมนอนห้องละสองคนชวนคนอื่นมาด้วย หม้อชาบูอยากได้จังเลย เดี๋ยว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 ผมจะซื้อเอาไปอวดเนี่ยหม้อชาบูมันไม่ใช่หม้อธรรมดานะโอ้ยหนักมาก โอ้ยหนักมาก
มีเป็นหม้อหัวมังกรด้วยค่ะ
เหรอ
ค่ะเดี๋ยวหนูเอาหม้อหัวมังกรให้ดูเอาแต่อันเนี้ยคือเตาแก๊สได้เลย
อ่า โอเค หน้าหม้อหัวมังกร มาเลยคุณพิสมัย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แอดมินบอกทุกคนด้วยนะครับรีบโอนเลยเพราะว่ารับจำนวนจำกัด คุณมีเมน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บอกทุกคนนะครับรีบโอนเลย ด่วนด่วนด่วน นั่งคุณปู take care ครับ มามามานี่คุณรู้ไหมว่าเชียงรายเขาจะมีชุมชนคนจีน คุณจีนยูนนานตั้งนี้ก็ได้ โอ้
ต้องใช้เตาไฟฟ้าแล้วค่ะ
อ่าเตาแก๊สก็ได้
เตาแก๊สเหรอไม่เคยลอง
แต่มันจะได้สิ
หนูไม่รู้ว่าเตาแก๊สโดนไฟโดยตรงจะเป็นยังไงได้เนาะโอเค
ได้ อ่ะถ้าไม่ใช่
อันนี้คือเสิร์ฟในในร้านเป็นแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อนี่ต้อง
สำหรับสุกี้
อ๋อ
ค่ะ
คุณน่ารักเชียวหัวมังกร
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำด้วยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุย ได้
<laughs>
น่ารักจังนะ น่ารักไหมน่ารักไหม น่ารักไหม ว้าว เฮ้ย โอ้โหมีแต่ของดีๆเต็มไปหมดเลยอ่ะน่ารักมากชาก็กินฟรีนะ คุณดูดิ อันนี้ อันนี้เลี้ยงฟรี <laughs> เนี่ยมีชาทุกอย่างเลย ชาอูหลงชาหมื่นลี้ ชายอดน้ำค้าง อ่ะใครอยากมาสิบ สิบเอ็ด สิบสอง ท่านละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมตั๋วเครื่องบินไปกลับ นะฮะรวมโรงแรมห้าดาว นะฮะรวมโรงแรมห้าดาวนอนลิวรี มารถตู้ วี ไอ พี นะครับหมายถึงนั่งเครื่องบินไปกลับแล้วก็ในนี้ใช้รถตู้ สะดวกสบาย รวมอาหารพิเศษแบบเต็มอิ่ม ค้างสองคืนครับก็คือมาสิบกับสิบสอง แล้วก็กินแบบเลือกเลยฮะเลือกกิน ตามสไตล์ผม นะฮะ ชุมชนคนจีนยูนนานบนนี้ดีมากน่ารักมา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 ก มากอะใครจะมาพิมพ์ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะเข้ามาไลฟ์ใหม่อีกรอบหนึ่งขออนุญาต ไปดูธุระปะปังก่อน มา พิมพ์มาเร็ว เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พิมพ์มาต่อหนึ่งท่านนะครับแนะนำว่าไปสองท่านต่อครอบครัว จะได้นอนด้วยกันพักด้วยกัน ชาก็กินฟรีมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวอาหารมาแล้วจะตั้งให้ดูนะครับว่าเรามีอาหารอะไรกันบ้าง และที่สำคัญที่สุดราคานี้โคตรถูกมีผม มากับคุณด้วยแล้วมีเจ้าหน้าที่ดูแลด้วยอีกหนึ่งคน นะโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมาใหม่นะอีกยี่สิบนาที